เป็นบุญก็มีความคิดบางอย่างก็เป็นอกุศลก็มีเราก็ต้องดูเรื่องราวของความคิดสิ เรื่องราวความคิดที่มันแฝงไปด้วยความโกรธไหม อาฆาตพยาบาทเบียดเบียนไม่ปองร้ายไหมนั่นคือกิเลส ความคิดที่มันแฝงไปด้วยราคะโมหะ อ่า นั่นคือกิเลส แต่ความคิดบางอย่างมันเป็นไปเพื่อบุญกุศลเพื่อความฉลาด นี่ไม่ใช่กิเลส แต่มันเป็นกุศล คิดขึ้นมาแล้วรังเกียจตัวเองคิดขึ้นมาแล้วเศร้าหมองใจ เป็นไปเพื่อกามเพื่อพยาบาทเพื่อเบียดเบียนอย่างเงี้ยเป็นกิเลส อ่าเราก็ต้องดู อ่า ดูอารมณ์ดูอารมณ์ของความคิด ดูเรื่องราวของความคิดว่าเรื่องราวของความคิดมันมันไปทางไหนมันไปทางโกรธไหม คิดด้วยความโกรธไหม คิดด้วยความมีราคะไหม มีความกำหนัดยินดีมีความโลภไหม มีความหลงไหมอย่างเงี้ย ความคิดนี่เป็นกลางๆนะ ที่จริง ไปทางดีก็ได้ไปทางไม่ดีก็ได้ <laughs> นะสังขารนั่นแหละ ที่จริงมันมากับสังขารทั้งหมดทั้งมวลจะมากับสังขารขันธ์ห้า อะไรคืออะไรคือมันจะทำให้เรา เกิดบุญและก็บาปคือสังขาร สังขารมันจะเป็นในฝ่ายของบุญก็ได้เป็นในฝ่ายของบาปก็ได้เป็นในฝ่ายของกุศลก็ได้อกุศลก็ได้สังขารนะสังขารในขันธ์ทั้งห้านี่ นะ ก็ต้องดู ดูอารมณ์ของมันมันกำลังคิดไปเรื่องใด แล้วมันมีอารมณ์อะไรบ้างอารมณ์โกรธไหม ราคะโทสะโมหะโลภโกรธหลงไหม นั่นคือกิเลส ถ้าคิดเพื่อจะออกจากกามออกจากพยาบาทออกจากเบียดเบียนไม่ใช่กิเลส นะ มันเป็นการ อ่ามันเป็นความคิดที่ถูกต้องด้วยพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้อยู่ในอริยมรรคมีองค์แปด ความคิดที่เป็นสัมมานะ คือดำริชอบนี่เป็นอย่างไรเล่า เนคขมะสังกัปโปดำริในการออกจากกามนี่เป็นความคิดที่ชอบเลย อัพยาปาทะสังกัปโปอย่างเงี้ยดำริในการไม่เบียดเบียนดำริในการไม่ปองร้ายไม่พยาบาทอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหม นี่คือความคิดชอบในอริยมรรคมีองค์แปดนะ ถ้าเราคิดชอบ มันจะคิดเพื่อออกมันจะไม่ได้คิดเพื่อเข้านะ อ่า ถ้าคิดชอบเนี่ยมันจะออกจากกามพยาบาทแล้วก็เบียดเบียนเนาะ นะไม่เป็นกิเลสนะถ้าคิดเพื่อจะออกถ้าคิดเพื่อจะเข้านั่นคือกิเลสนะ